ครับกราบสวัสดีตอนแรกๆกราบสวัสดี วันที่ 8 กันยายนพ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามทั้งช่อง YouTube ช่อง Ucพระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 2 มารีวิวเพิ่มครับก็มี FC โทรมาว่ามึงว่าเข้าใจว่าชุดใด 36,000นะครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สิลงตัวชุด 36,000ครับพี่น้องครับ ก็เรื่องก็ต้องขอนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านว่างัวทั้งคอกเขานี่บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกแล้วก็ บริการเก็บเงินหน้าคอกนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้วทางคอกก็บริการจัดส่งทั่วประเทศ ค่ารถส่วนต่างแล้วจะพูดคุยตกลงกันได้ครับพี่น้องครับหรือเสียเอาแบบมาตรฐานเลยก็ได้ผมจัดให้ได้ทุกแบบครับแต่ว่าส่วนมากก็บ่ได้ซอยค่าน้ำมันกันนี่อย่างหลายมากมายครับพี่น้องครับเอากันพออยู่ได้นะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับงัวทั้งหมดในชุดนี้มีงัวทั้งหมด6 ตัวครับ เป็นแม่ลูก3โคมนะครับ แม่ลูกผู้2โคมแม่ลูกเมีย1โคมประกอบด้วยงัวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพามาเมืองโคมเลยครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกว่าเกินตัวที่3นะครับแม่ รุ่นท้องทุกโคมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันใกล้ๆ นี่ครับขายไรเนื้อนะครับพี่น้องครับ ลูกอายุ5 เดือนนี่ตัวลูกหนาๆนี่ครับ ลูกผู้ แม่ก็ท้าย125เนี่ยครับ ได้อ้างได้โพนได้ดูกหมู นี่ครับแม่เครื่องดำครับ มันใกล้ๆครับ งัวผูกรามได้อย่างเชียงนิสัยดีนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แม่ลูกผู้ลูกตัวที่2เช่นกันครับ ตัวนี้ลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับแม่สูง130เนี่ย นี่ครับ แม่สดๆนะครับพี่น้องหนังดีอยู่ครับ อันนี้ลูกไส้อายุ4 เดือนครับ มึงอย่าสับสนนะครับพี่น้องครับเนี่ยลูกไส้ตัวนี้ครับตัวยางไปยังครับ เขาไปเทียบตัวแม่อยู่นี่ครับ ครับตัวลูกไส้เราตัวหางขาวนี่ครับ แล้วก็แม่ลูกเมียลูกตัวที่2แม่125บวกลบ2นี่ครับพี่น้องครับที่ว่าแม่ สี่โค้งข้างหนึ่งสุด ก็บอกว่าสุดครับพี่น้องครับนี่ครับ ในความสดครับ ในแม่ลูกเมีย นี่ลูกสาวอยู่3 เดือนกว่า นี่ครับลูกตัวน้อยนะครับ หวังว่าพ่อแม่น้องคงดีว่าสับสนครับเพราะว่างัวบางตัวก็บ่ได้ผูกบ่ได้ลามครับ ในชุดนี้ครับ แม่ลูก3โคมเอาไป 36,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ท่านบ่ต้องคิดอย่างหลายครับ ท่านคิดสมาการหน่อยๆแบบหัวพ่อค้าแบบการค้าการขายแบบเจงกันไว้ครับ ท่านมีต้นทุนตัวเราบ่ถึงหมื่นครับ ท่านเอาไปขุนใส่ยักปีท่านยังขายก็ได้ ท่านได้ ทบเครื่องแท้ครับงัวราคาแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับเฉลี่ยเรายกคมละ 12,000นะครับราคายกด้วยครับพี่น้องครับ ยกไปเลยมันจังบ่เป็นงัวแพงครับ นี่ครับสูงต่ำดำขาว หน้าด่างหางดอกซุมือนี่เขาบ่ตีครับเขาตีอย่างเดียวว่า มันจอยครับถ้ามันอ้วนบ่มีหม่องตีครับพี่น้องครับ คนหุ่มใส่ก่อนเลยหุ่มใส่ตัวมันอ้วนครับแม่นอยู่ใส่กับสร้างครับพี่น้องครับ งัวอ้วนมาที่หนึ่งรองลงมากกับงัวงามแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่างัวอ้วนนี่มาที่หนึ่งแท้ๆครับแต่ว่า ท่านซื้อขณะนี้ณตอนนี้ท่านได้เปรียบหลายๆประการครับหลายๆประการแนวไหนผมยกตัวอย่างว่าราคามันบ่แพงครับสมัยตะกี้คมสำนีก็20,000กว่า สมัยนี้เหลือหมื่นหน่อยๆ นี่ครับท่านคิดยังไง ท่านเอาแม่มันไปขุนอ้วนก็ได้เก็บลูกมันไว้เป็นนอเป็นแนวก็ได้ครับเอากันง่ายๆเนาะครับพี่น้องครับ ก็แล้วแต่การเลี้ยงวัวก็แล้วแต่มักสายพันธุ์ไหนครับพี่น้องครับก็ พิจารณาเอาครับ มันก็ มีราคาทุกสายพันธุ์ครับแต่มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ตามที่ผม อยู่ในวงการงัวครับพี่น้องครับผมก็บอกตรงๆครับบ่มีบังครับพี่น้องครับ ถ้าผมไปซื้อถ้างัวอ้วนผมก็ซื้อแพงอยู่หรอกครับพี่น้องครับผมซื้อผมก็ซื้อไรเนื้อกันครับถ้าแม่ลูกคมได้งามผมก็ซื้อให้ราคาเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับก็ต้องเมืองงัวนำครับถ้าจังไดแม่ลูกพื้นๆบ้านๆก็ต้องซื้อ มาราคานี่ครับมันยังสิมาขายได้ครับพี่น้องครับมาขายแพงพอแม่น้องก็บ่ซื้ออีกเนาะครับ ขายถือกับว่ามีตำหนิขายแพงกับบ่ซื้อ บางที่ถือกับบ่มีตำหนิได้ครับพี่น้องครับที่ขายถือได้ร่วมชุบร่วมกลุ่มกันให้ว่าสันเดจ้องได้ขายออกราคานี้ได้นะครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางนะครับ6ตัว 36,000 บาทแม่ลูก3โคมครับ ฟังบ่ได้สับจับบ่ได้คว่ำจังไดอยากฟังซ้ำโทรมาหาผมได้065-207-6884โทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศทำงาน เวลาบ่ตรงกันกับประเทศไทยเลิกแล้วมาเปิดเห็นชิป อยากได้งัวให้ผู้เฒ่าเลี้ยงละบ่ต้องเกรงใจครับถ้าโทรมาซื้องัวโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าโทรมา ยืมเงินนี่บ่ได้การเลยครับพี่น้องครับพอทั้งนี้ก็รับจ้างกันครับแต่ว่าถ้าขอความช่วยเหลือเยอะเขต จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขตจังหวัดร้อยเอ็ดFC เดินทางมาเที่ยวมาหาญาติพี่น้อง รถเมิดแบตเมิดรถเมิดน้ำมันรถหยัง ถ้า บ่มีเบอร์สร้างเบอร์หยังโทรมาหาผมได้ครับผมบริการให้ครับ FC นะครับพี่น้องครับ ผมบริการให้ ถ้าอยู่ ในจังหวัดร้อยเอ็ดในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอจตุอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐ หรือพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิวิสัยอำเภอว่าปีนี่ผมบริการฟรีครับบ่คิดค่าใช้จ่ายครับ อันนี้ผมก็ เห็นมาโดนหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ลงเฟซลง YouTube เดียวเพราะว่าลงแนวดีๆไปคนก็สิ อันนี้ผมอีกแล้วก็ว่าเฮ็ดเอาหน้าแหละครับผมก็เลยบ่ค่อยลงเฟซลง YouTube หรอกครับแต่ว่าผมเฮ็ดมาโดนหรอกครับเป็นจิตอาสามาโดนหรอกครับพี่น้องครับ จิตอาสาบริการ แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ซอยกันไปเพื่อนมนุษย์เนาะครับเพื่อนมนุษย์ซอยกันไปครับ เพราะว่าบ่ตกวางไผบ่ฮู้ได้ความเดือดร้อนครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เฮ็ดมาโดนแล้วครับฝากติดตามทางช่องเขานำครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิได้ลงเรื่อยๆครับ บางทีก็อยากลงให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองอยู่บางทีลงไปหลายก็ว่าเฮ็ดเอาคนติดตามบ่ประมาณนั้นเฮ็ด ก็บ่ได้คนติดตามอีหยังมากมายเลยครับอันนี้ตั้งใจเฮ็ดมาแตะโดนแล้วครับตะกี้มันเป็นยุคโซเชียลผมก็เฮ็ดแต่อยู่กรุงเทพกับเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่เป็นคนใจบุญครับบ่ตรงๆหรอกครับมันก็ ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นมันก็เกิดความสำบายใจครับเฮามาทำมาค้าขึ้นนำครับพี่น้องครับการเฮ็ดบุญ บ่แม่นว่าเฮ็ดจนเจ้าของทุกข์เด้ครับก็แบ่งปันเท่าที่ตัวเองเสียได้เนาะครับพี่น้องครับเอาสำหรับช่วงนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ